นำระบบการบริหารจัดการเชื้อเพลิงผ่านแอปพลิเคชัน Burn Check มาใช้ในพื้นที่อำเภอแม่สวย เรียกได้ว่าเป็นพื้นที่อำเภอนำร่อง หรือเป็นการทดลองใช้ ในการที่จะบริหารจัดการเชื้อเพลิง ในส่วนของจังหวัดเชียงรายเนี่ย ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้มีประกาศในการห้ามเผาเด็ดขาด ตั้งแต่วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เพราะฉะนั้นในห่วงก่อน หกสิบ วันห้ามเผาก็คือประมาณ หนึ่ง เดือนแรก คือก่อนถึงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ แล้วก็หลัง วันที่ สิบห้า เมษายนไปอีก สามสิบ วันเนี่ย จะเป็นห่วงเวลาที่ในพื้นที่สามารถที่จะบริหารจัดการเชื้อเพลิง ไม่ว่าจะเป็นการชิงเก็บหรือว่าชิงเผา นะครับ แต่ในส่วนของแม่สวยเนี่ยเราจะเป็นพื้นที่นำร่องในการบริหารจัดการเชื้อเพลิงด้วยการชิงเผา แล้วก็ผ่านการลงทะเบียนแอปพลิเคชัน Burn Check นะครับวันนี้ เนื่องจากเรามีระยะเวลาที่กระชั้นชิด เนื่องจากวันนี้เนี่ยคือวันที่ แปด กุมภาพันธ์ ในอีกไม่กี่วันก็จะถึงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์เป็นห่วงการห้ามเผา เราจึงมีระยะเวลาในการที่จะจัดการเชื้อเพลิงผ่านระบบ Burn Check เนี่ย ไม่กี่วัน เราก็เลยมีมติว่าเราจะทดลองนำร่องการบริหารจัดการเชื้อเพลิงด้วยการชิงเผาเนี่ย เอาพื้นที่ตำบลป่าแดดเป็นพื้นที่นำร่องก่อน นะครับ ก็ได้มีการพูดคุยกันว่า ในวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ แล้วก็ สิบสอง กุมภาพันธ์ เราจะมีการลงทะเบียน ให้กับเกษตรกรที่จะ ทำการชิงเผาได้ ตำบลป่าแดดเรามีทั้งหมด ยี่สิบสอง หมู่บ้านนะครับ ในหมู่ที่หนึ่งถึงหมู่ที่สิบเอ็ดเนี่ย เราจะเปิดโอกาสในการที่จะลงทะเบียนแอปพลิเคชัน Burn Check ในการชิงเผาได้ สิบเอ็ด หมู่บ้านด้วยกันนะครับ ในวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ แล้วก็อีกวันหนึ่ง เป็นคิวสำหรับหมู่ที่ สิบสอง ถึงหมู่ที่ ยี่สิบสอง ตำบลป่าแดด ในการที่จะลงทะเบียนแล้วก็ชิงเผาได้ในวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นะครับต้องเรียนว่านี่เป็นการทดลอง ระบบการลงทะเบียน นะครับ แล้วก็เป็นการทดลองระบบในการที่จะอนุญาตให้ชิงเผาได้ ในการอนุญาตนี้เนี่ยนะครับ เราต้องพิจารณาหลายส่วนก็คือสภาพดินฟ้าอากาศ เรื่องกระแสลม เรื่องความกดอากาศ นะครับ แล้วก็สภาพอากาศ คุณภาพอากาศโดยรวมในวันนั้นๆ ถ้าในวันที่จะทำการชิงเผา วันนั้น สภาพอากาศไม่เอื้ออำนวยหรือสภาพคุณภาพอากาศมันไม่ดีเราก็อาจจะพิจารณาในการที่จะไม่อนุญาตให้ชิงเผานะครับนี่เป็นการทดลอง แล้วก็ห่วงของการทดลองการบริหารจัดการเชื้อเพลิงอีกช่วงหนึ่งก็คือหลังวันที่ สิบห้า เมษายนไปอีกหนึ่งเดือน เราก็จะดำเนินการ ทั้งเจ็ดตำบลเต็มพื้นที่ หลักการก็คือ ในหนึ่งหมู่บ้านเนี่ย นะครับในหนึ่งวันเนี่ยเราจะอนุญาตให้มีการชิงเผาได้ไม่เกินเก้าร้อยไร่ นะครับหนึ่งคนสามารถที่จะชิงเผาได้ไม่เกินสามสิบไร่ นะครับซึ่งในส่วนของหลังวันที่ สิบห้า เมษายนก็จะได้มีการมาพูดคุย แล้วก็วางแผนในการบริหารจัดการเชื้อเพลิงอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งทั้งนี้นะครับเมื่อวันที่ เจ็ดและก็วันที่แปดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ย เราได้มีการเชิญท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือผู้แทนหมู่บ้านละหนึ่งคนนะครับผู้แทนทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ส่วนราชการในพื้นที่เข้ามาเรียนรู้ ในระบบ การเข้าแอปพลิเคชัน BurnCheck ศึกษาเรียนรู้ไปพอสมควรแล้วนะครับหลังจากนี้ก็จะเป็นช่วงการทดลองใช้ระบบในการลงทะเบียนและก็ทดลองในการที่จะ พิจารณาอนุญาตในการที่จะเผาชิงเผาได้หรือไม่นะครับ ผลจากการที่นำระบบนี้ไปใช้คิดว่า จะเป็นการสามารถบริหารจัดการเชื้อเพลิง ในพื้นที่ของอำเภอแม่สรวยได้ ในทุกๆปี ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่า ในส่วนของ สภาพพื้นที่ป่าของจังหวัดเชียงรายหรืออำเภอแม่สรวยเองเนี่ย เราเป็นป่าผลัดใบ แล้วก็เหมือนเป็นป่าเบญจพรรณนะครับก็เป็นปกติที่จะต้องมีการ ร่วงหล่นของผลัดใบไม้ นะครับถ้ามีการสะสมกันนานๆนั่นจะเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีถ้ามีการลุกไหม้ มันก็อาจจะเกิด